โอ้ย
เช้านี้ก็โซะข้าวเหนียวไปเลย
ข้าวเหนียวหมูเจียงไฮ้
เอ้ยข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ไปหยิบให้พี่ด้วย อะไรอ่ะเกียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วเดี๋ยวให้พระเอกจัดการให้เกียว นี่แบ่งพี่เขาด้วยแล้วพี่เขาก็หิวแล้ว เดี๋ยวนะ
แบ่งพี่ๆได้ไหมคะ
ข้าวเหนียว
เช้านี้ก็โซะข้าวเหนียวไปเลย เอ้ยข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
อร่อยไหม
ไปหยิบไปหยิบให้พี่ด้วย
เอา เอาทิ้ง
เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะเกียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วเดี๋ยวให้พระเอกจัดการให้เกียว นี่แบ่งพี่เขาด้วยแล้วพี่เขาก็หิวแล้ว เดี๋ยวนะ
แบ่งพี่ๆได้ไหมคะ
ข้าวเหนียวไม่ต้องอืออือ
ชอบใหม่ชอบใหม่
ทำไมแบ่งเขาแบ่งหมูด้วยหมูเกล
นี่ดังเท่มาก
แบ่งพี่ๆด้วย
ไม่ใช่ แบ่งแบ่งหมูพี่เราแบ่งหมูพี่ก่อนโอ้ไม่โอ้เจ๊หนกไม่ต้องไปแล้ว
เออ
เออเจ๊หนกไม่ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แบ่งทุกคน
ว้าว